สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องกินมาม่าเกาหลีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ จัดหนักจัดเต็มความเผ็ด พี่น้องสิกินได้บ่มาลุ้นกัน เดี๋ยวมันสิเย็นก่อน เครื่องเคียงกะมีปูอัดกับคะน้า ต้องกินอย่างนี้ไหม ลูกบอกว่าให้กินใส่สาหร่ายนำ จะเปื้อนมือเอา บ่อยากมันเปื้อนมือมันเผ็ดนี่ อร่อย โอ้เผ็ดเผ็ดอยู่ พี่น้องอันนี้เผ็ดธรรมดาใช่ไหม อีกอันหนึ่งคูณสอง เออนะ คุณ ขนาด อืม แซ่บของเขาอยู่ดีล่ะมันคำใหญ่ๆ อืม ปูอัด นึกว่าจะกินไม่ได้ ใส่ในสไลด์แบบนี้ ขนาดก็กรอบกรอบ เว้ย เบิ่งเนี่ย เว้ยคุณ พักให้ลูก ไม่ทรมานมาก กำลังดีไม่ถือว่าทรมาน ไม่คำใหญ่พี่น้อง เข้าปากบ่ล้มบ่ อืม อืม ไป อืมได้อ่ะ ไปแล้วจ้าพี่น้องค่ะ อิ่มแซ่บเผ็ดแบบบ่ทรมานปานใดฟ้าวกินฟ้าวลงจ้าพี่น้องเดี๋ยวมันกำลังเผ็ดกลับมา ไปแล้วจ้าจังพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะเผ็ดเผ็ด <laughs>